วัสดีครับ มาคุยกันเรื่องการเข้าโค้งครับ บางได้เขียนแผนภาพนะครับ ซึ่งก็อาจจะดูสับสนนิดนึงเพราะว่ามัน เขียนมารวมๆหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเหตุผลที่ต้องมี ลายในการเข้าโค้งนะที่เหมือนที่เขาเรียกว่าตัดโค้งอ่ะนะครับ คือถ้าเราไม่ตัดเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางหรือรัศมีของโค้งเนี่ยมันก็จะเป็นวงประมาณแค่นี้นะ แต่ถ้าท่าน ตัดโค้งนะครับ แม้ด้วยการตัดเพียงแค่ ช่วงแค่พอดีพอดีคันรถเนี่ย รัศมีมันขยายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับนะ เส้นผ่าศูนย์กลางขยายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว มันส่งผลให้ท่านสามารถที่จะใช้ความเร็วที่สูงกว่าในการเข้าโค้งได้ ประมาณ 50 ถึงเท่าตัว 50% ถึงเท่าตัวก็คือประมาณคูณ 1.5 หรือคูณ 2 เลยนะครับ เช่นสมมุติว่า โค้งนี้ รถท่านมีสมรรถนะที่จะเข้าโค้งด้วยความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ถ้าท่านตัดโค้งเป็น ท่านเข้าใจวิธีรู้วิธีที่จะเข้าโค้ง ท่านสามารถที่จะเข้าโค้งเดียวกันเนี้ย ได้ด้วยความเร็วประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยเหมือนเดิมนะ ดังนั้นเรื่องนี้ท่านจะสังเกตว่ามันนักขับอ่ะเขาถึงขับกันแบบนี้นะครับ นักขับรถแข่งอ่ะเขาถึงขับกันแบบนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้เรียนมาหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่แหละ แต่ว่านี่คือเหตุผลครับว่าทำไมมันถึงต้องมีการตัดโค้ง แล้วท่านลองคิดดู คือช่องเนี้ยมันแค่ขนาดเท่าเท่ารถนะ ก็คือประมาณ 2 เมตร 2 เมตรครึ่งไม่เกินนั้นนะ การที่ตัดโค้งเนี่ยสามารถเพิ่มรัศมีได้เป็นเท่าตัว ถ้าช่องมันใหญ่เป็นช่วง2คันอย่างเงี้ย เลนใหญ่อะ มันเพิ่มรัศมีได้4เท่า5เท่าเลยนะครับนะ แล้วความเร็วมันจะเพิ่มได้มากกว่านั้น ดังนั้นท่านจะเห็นว่ารถแข่งอะมันถึงได้เข้าโค้งได้เร็ว มากนะ โดยที่มันไม่เสียการทรงตัว เหตุผลนะครับ ละโค้งพับผ้านะครับ ทำไมมันถึงเป็นหน้าตาแบบนี้ นะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ลายมันถึงเป็นหน้าตาแบบนี้ มันก็คือการที่เอาไอเนี่ย สองอันน่ะมาต่อกันนะครับ อ่ะก็คือมีอันแรกแล้วก็มีอันที่สองครับแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเรามาจากทางนี้ มามันมีความเร็วใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเราจะเบรกเดี๋ยวจะคุยต่อไปว่าเราจะเบรกตรงไหนเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนนะครับและต้องบอกก่อนว่าเบรกมีไว้เบรกนะครับ เกียร์ก็มีไว้ทดกำลังนะไม่ได้มีไว้เบรกครับนะดังนั้นความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนเกียร์เพื่อเบรกนี้ไม่เราไม่คุยกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้สอนแบบนั้นแล้วในทางวิศวกรรมเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเกียร์ก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำแบบนั้นนะครับอ่ะ ก็มาเนื่องจากว่ามันมีความเร็วนะครับแม้ว่าจะเบรกแล้วเราต้องการความเร็วเพราะว่าถ้าเราช้าเนี่ย ถ้าเราเบรกเยอะเกินไปเนี่ยไอ้คันอื่นมันก็จะแซงเราดังนั้นเราจะต้องชิงเข้าโค้งให้ได้ก่อน มันก็เลยเป็นโค้งกว้างนี่ไงครับเขาจะตัดให้กว้าง เนี่ยแล้วเราก็จะเบรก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 สุดที่ตรงนี้นะที่ประมาณตรงนี้ ไอ้ช่วง2ขีดเนี่ยช่วงตรงนี้นะอ๋อมันไม่ค่อยชัดเลยนะ หัวมันใหญ่อะเอาไอ้นี่จี้ชี้แล้วกันนะครับไอ้ตรงนี้คือจุดที่เปลี่ยนเกียร์นะครับตรงนี้คือจุดที่เบรกเต็มที่จากนั้นตรงเนี้ย จนถึงจุด Apex เนี่ยเราจะ เบรกเบาๆครับ แล้วก็ พอพ้นจุด Apex มาเราก็จะ เริ่มเร่งคราวนี้ท่านจะเห็นว่าความเร็วพอมันตรงนี้มันก็ช้ามาใช่ไหม มันเริ่มช้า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 ลงมา มันก็ทำจากที่มันมีความเร็วสูงๆอ่ะตอนนี้มันก็เหลือไม่มากแล้วแม้ว่าเราจะเริ่มเร่งแล้วก็ตามแต่ว่าความเร็วมันก็ยังไม่ได้ขึ้นไปสูง มันก็เลยบานมาได้ถึงตรงนี้ แต่ตรงนี้มันจะต้องเป็นมุมแคบเพราะว่าความเร็วอ่ะมันไม่สูง มันก็สามารถที่จะเป็นมุมแคบได้ นะครับ ไม่งงนะ อ่ะถ้างงก็จำไว้แค่นี้แหละครับว่าเราเบรกเราชิด ถ้าโค้งขวานะครับเราก็ชิดซ้ายมา แล้วเราก็เบรกก่อนถึงโค้ง แล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์ พอเราเปลี่ยนเกียร์เสร็จเนี่ยเราก็ยังเบรกอยู่นะแต่ว่าตรงเนี้ยเบรกเต็มที่เลยเบรกเอียดเลยก็ไม่ถึงกับเอียดหรอกเบรกเต็มที่อ่ะนะแค่เกือบจะเอียดอ่ะแล้วก็มา ไหลมาก็ยังเบรกอยู่ พอมาถึงตรงนี้เปลี่ยนเท้าจากเบรกมาคันเร่งค่อยๆเติมคันเร่ง เติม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 มาเข้าเลี้ยวโค้งเข้ามาพอ มาเช็ดตรงนี้ มาชิดซ้ายอีกทีนึงเนี่ย เร่งเต็มที่เลยครับกดมิดเลยนะ อ่ะอันนี้ก็พับผ้าจะเป็นแบบนี้แต่ถ้า มันจะงง <laughs> ก็มาดูอันนี้นะครับ ซึ่งมันก็อันนี้มันก็คือเอาอันเนี้ยสองอันมาต่อกันเป็นอันนี้ อันนี้ก็ เหมือนกัน มาถึงก็เบรกก่อนพอเบรกจุดตรงนี้เป็นจุดที่ทั้งเบรกและเปลี่ยนเกียร์พอเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยแล้วลงมาเกียร์ที่เราจะใช้ออกโค้งเนี่ยสมมติว่าท่านคิดว่าจะใช้เกียร์3ออกโค้งท่านมาเกียร์5เกียร์6ท่านก็ลงปึ้นเบรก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 มาแล้วก็เปลี่ยนมาเลยครับ เกียร์2เกียร์3อะไรที่ท่านคิดว่าท่านจะใช้ออกโค้งอ่ะก็เปลี่ยน แล้วจากนั้นก็จบละไม่ต้องยุ่งกับเกียร์ไม่ต้องยุ่งกับคลัตช์ละ พอเบรกตรงนี้ก็ยังแตะเบรกเบรกเบรกต่อมาเรื่อยๆพอถึง Apex เริ่มกด พอตรงนี้ก็กดเต็มนะครับง่ายๆแล้วท่านจะเข้าโค้งได้อย่างเร็วก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันจะได้เร็วแค่ไหนคือก็อย่างที่บอกอะครับเนี่ยท่านดูเส้นรอบวงสิมันต่างกันมหาศาล นะอันนี้ก็เหมือนกันถ้ามาเขียนเส้นรอบวงดูสิ มันคืออันนี้สองอันนะมาต่อกันอันนี้ตรงนี้เส้นรอบวงแม่งโคตรกว้างเลยนะ เข้าใจเนาะ <laughs> บางอุตสาวาสนะเนี่ยอาจจะดูงงๆนิดนึงก็คือ ที่คุยเนี่ยคือจะบอกว่าการลายเนี่ย ของมันเนี่ยมีเหตุผลมาจาก ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่อธิบายต่อมาก็คือรายละเอียดในการเบรกในการเปลี่ยนเกียร์ว่าเราไม่ได้ว่าเปลี่ยนเกียร์เพื่อเบรกนะเพราะว่าเกียร์มันไม่ได้มีไว้หน้าที่เบรกนะครับเบรกก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์เมื่อถึงจุดที่มันเหมาะสมซึ่งก็คือแถวๆตรงนี้ นะ แล้วจากนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเกียร์แล้วครับเกียร์ก็คาไป ก็เบรกต่อไปปื๊ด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 แล้วก็ประคองคือใช้เบรกเนี่ยประคองในการเข้าแล้วพอออกเนี่ยใช้เบรกประคองใช้คันเร่งประคองรถในการออก มันจะมีผลยังไงครับ ในการที่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะ สมมติไอ้นี่เป็นรถนะครับถ้าท่านเหยียบคันเร่งอันนี้ไปข้างหน้านะแหลมๆไปข้างหน้านะถ้าท่านเหยียบคันเร่ง มันจะหน้ามันจะยก แรงน้ำหนักอ่ะ มันจะถูกถ่ายไปข้างหลังนะครับถ้าท่านเบรกหน้ามันจะทิ่ม น้ำหนักมันจะถูกถ่ายไปข้างหน้า เนี่ยแหละครับเราจะใช้การเบรกการกับคันเร่งเนี่ยประคองรถในการให้มันเข้าโค้งไปนะ ไม่งงนะ มันต้องเรียนครับ ท่านสงสัยไหมว่าทำไมไม่มีนักแข่งไทยที่ไปแข่ง แบบเจ๋งๆไม่มีรถแข่งไทยที่ไปแข่งเจ๋งๆก็เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนไงครับ <laughs> และไอ้คนที่เจ๋งๆเนี่ยเขาเรียนไหมครับเรียนครับแม้แต่มิเคลชูมัเกอร์ซึ่ง ไม่ได้เรียนภาคสามัญสักเท่าไหร่นะครับเขาก็เรียนครับเขาก็เรียนอันนี้ครับ <laughs> นะก็มันต้องเรียนครับเพราะว่ามันเป็นวิศวกรรมนะครับ แล้วเขาจะพอเขาเข้าใจตรงนี้เขาเรียนแล้วเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะคิดได้ เข้าใจโค้งต่างๆได้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรนะซึ่งจริงๆสนามแข่งทุกสนามแข่งอ่ะเขาก็จะมีการไปเรียนว่าสนามเนี้ย มันจะเข้าโค้งแบบไหนที่จะเร็วที่สุดนะโดยเฉพาะในรอบ qualify เนี่ยซึ่งมันไม่ได้แข่งกับใครนั่นคือมันคือสามารถทำได้เร็วที่สุดได้แต่ถ้าแข่งกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะต้องมีการคิดต่อมาว่าถ้าเราเบรกก่อนเบรกหลังอะไรอย่างที่บางพูดตรงเนี้ยนะ ถ้าเราเบรกก่อนเบรกหลังอะไรเนี่ยแล้วคันที่มันแข่งกับเรามาเนี่ยมันสมมติเราเบรกก่อนเนี่ยคันที่มันแข่งกับเรามาเนี่ย มันก็จะเข้าโค้งได้ก่อนเรามันก็จะชิงลายได้ก่อนเราชิงออกโค้งได้ก่อนเราชิงเพราะว่าในกติกาเขาอะถ้ามันแซงขึ้นมาได้น่ะเราจะต้องยอมมันนะครับ อันเนี้ย มันมีเหตุผลนะว่าทำไม ไอ้รถแข่งเนี่ยมันถึงชอบน้ำหนักถ่วงหลังเยอะๆหน่อยเช่น Porsche Ferrari รถเครื่องหน้ามันไม่ค่อยดี มันต้องเป็นรถเครื่องกลางหรือเครื่องท้ายนะครับมันถึงจะ เข้าโค้งอะไรได้ดีเพราะว่าเหตุผลอันนี้แหละว่ามันจะสามารถที่จะได้เปรียบคนอื่นคือมันเบรกทีหลังคนอื่นได้เพราะน้ำหนักมันอยู่ข้างหลังนะครับพอเบรกเนี่ยน้ำหนัก มันเทไปข้างหน้ามันทิ่มใช่ไหมไอ้ความที่เครื่องมันหนักอ่ะแทนที่ว่าถ้าเป็นมันหนักข้างหน้ามันก็ยิ่งทิ่มหนักเข้าไปแต่พวกนี้มันสามารถเบรกแรงๆหน้าโค้งได้ก็ทำให้มันแซงคนอื่นเขามาเบรกทีหลังได้ ไม่งงนะ ไม่ต้องพูดละกันเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งงงนะครับอันนี้คือทุกอย่างมันมีเหตุผลนะครับมันมีเหตุผลในทางวิศวกรรมในทางฟิสิกส์นะ แถมอีกนิดนึงละกัน Scandinavian Flick นะครับ สแกนดิเนเวียนก็คือ มาไอประเทศทางเหนือ นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เนี่ย เขาถนนเขาแย่นะส่วนมากถนนเขาจะเป็นดินลูกรังเป็นกรวดนะ เป็น gravel แล้วถนนมันแย่แล้วมันก็หิมะตกแล้วมันก็ฝนตกแล้วมันก็ถนนมันก็เละเทะอ่ะสรุปว่าถนนมันแย่นะไอ้ถนนที่ว่าแย่ๆบ้านเราเนี่ยเจอไอ้ถนนที่นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์อะไรเนี่ยมันกลายเป็นถนนดีไปเลย อ่ะบางเคยไปขับมาแล้วนะ แล้วไอ้คนที่เนี่ยเขาก็เลย เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับไอ้ถนนแย่ๆเนี่ยจนเขาขับรถเนี่ยแม้แต่ว่า คนเฒ่าคนแก่แบบป้าๆลุงๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะขับ Scandinavian Flick Flick คืออะไรการลื่นไถลนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าจะเลี้ยวขวานะแล้วถนนมันเป็นไอ้กรวดๆทรายๆดินลูกรังอะไรเนี่ยนะ ถ้าท่านเลี้ยวไปเฉยๆเนี่ยเลี้ยวไปตามทั่วไปเนี่ยนะ มันจะ ถลายออกนะครับหรือมันจะปัดหรือมันจะแหกโค้งหรือมันจะอะไรก็ตามเถอะก็แล้วแต่รถนะ เพราะว่าน้ำหนักมันถูกเหวี่ยงออกไปหนีศูนย์กลางนะครับ แล้วถ้ารถมัน หนักหลังมันก็เหวี่ยงออกหลังถ้ารถมันหนักหน้ามันก็เหวี่ยงออกหน้าก็แล้วแต่ ไอ้ Scandinavian Flick เนี่ย ก่อนที่จะเลี้ยวขวาเนี่ย สมมติว่าจริงๆเลี้ยวขวานะเขาจะหักซ้ายนิดนึงพอหักซ้ายนิดนึงเนี่ยรถมันก็จะเอียงเอียงพลิกมาอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเอาอะไรนี่อ่ะสมมติไอ้นี่เป็นรถแล้วกันอ่ะ กล่องนี้เป็นรถนะ ถ้าปกตินะครับเลี้ยวขวาใช่ไหม มันจะเอียงออกขวาแบบมันจะเอียงไปทางซ้ายนึกออกเนาะ อ่ะมันจะเอียงไปทางซ้ายซึ่งก็จะทำให้มันลื่นถลายออกไปแต่ว่าถ้าเราใช้สแกนดิเน วิธีขับ Scandinavian Flick เนี่ย เราจะ หักซ้ายก่อนพอหักซ้ายปั๊บเนี่ย น้ำหนักมันจะเทมาขวา ปุ๊บมาเอียงมาแบบอย่างนี้แล้วเราถึงหักขวาพอหักขวามันก็จะกลับมาสมดุล นี่คือเรื่องสำคัญเลยครับและไอ้คนที่นู่นน่ะนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เนี่ยมันขับแบบนี้ได้หมดทุกคนมันคิดว่าเนี่ยคือการขับปกติรถเนี่ยต้องขับแบบนี้เวลามันต่อให้มันมาเข้าโค้งในประเทศที่ถนนเขาดีๆเยอรมันฝรั่งเศสอะไรมันก็ขับแบบนี้ครับมันเลยเข้าโค้งได้เร็วดังนั้นท่านจะสังเกตว่าไอ้นักแข่งจากฟินแลนด์เนี่ย ไอ้เนนทั้งหลายอ่ะบักคินเนนฮักคินเนนอะไรเนี่ย ซึ่งมันเป็นคนฟินแลนด์เนี่ยฟินแลนด์นี่มันแย่ที่สุดเลยในบรรดาถนนนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เนี่ยฟินแลนด์นี่ถนนแย่สุดติดกับรัสเซียนะมันไม่เอาเงินไปลงทุนทำอะไรหรอกมันลงทุนป้องกันตัวเองมันไม่ทำถนน เพราะมันกลัวทำถนนแล้วเดี๋ยวรัสเซียบุกเข้ามาง่ายด้วยอ่ะมันขับแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นแชมป์แรลลี่ไงครับแล้วท่านเห็นไหมแรลลี่เวลารถแรลลี่ขับมันก็ขับ Scandinavian Flick กันหมดจะเลี้ยวขวาแม่งหักซ้ายก่อนแล้วปุ๊บค่อยหักขวานะครับรถมันก็จะเทมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันถึงจะเทกลับนะครับแต่พอมันเทกลับเนี่ยอันนี้บางทำให้มันเวอร์นะมันเทออกมาปุ๊บแล้วมันเทกลับมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีก็เข้าโค้งไปได้สวยๆท่านสามารถที่จะใช้ ความรู้ที่ว่าไปเนี้ย10 กว่านาทีเนี้ยในการพัฒนาการเข้าโค้งของท่านได้ แล้ว มันจะทำให้ท่านปลอดภัยขึ้นนะครับในการเข้าโค้ง บนภูเขาบนอะไรเดี๋ยววันบางจะมาเล่าต่อในวันหลังนะครับ ว่าบนภูเขาขึ้นเขาลงเขาเนี่ย การทรงตัวเนี่ยเราจะทรงตัวยังไงนะแต่วันนี้เอาพื้นฐานทางราบก่อนซึ่งถ้าท่านสามารถ อนุมานต่อได้เนี่ยมันก็ท่านอาจจะไม่ต้องฟังอันต่อไปก็ได้ท่านอาจจะไปลองทำดูเลยก็ได้ว่าถ้าขึ้นเขาเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงขึ้นเขาหน้ามันก็สูงอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นมันสามารถที่จะเบรกแรงได้ครับนะอ่ะเป็นต้นนะท่านสามารถที่จะเบรกแรงได้เพราะมันกำลังไต่ขึ้นมาใช่ไหม ท่านจะเข้าโค้งเนี่ยท่านสามารถเบรกแรงๆได้ หน้ามันสูงอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับลงเขาก็จะเบรกแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าหน้ามันต่ำอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันแต่ละเงื่อนไขมันก็แตกต่างกันไป มันก็ไปลองดูก็ได้ครับหาที่โล่งๆลอง Scandinavian Flick เนี่ยท่านหาลานดินลูกรังทดลองดูนะ ว่าถ้าท่านขับเลี้ยวแบบธรรมดาเนี่ยเลี้ยวขวาท่านก็หักขวาธรรมดาเนี่ยมันลื่นไถลยังไงแล้วท่านลองใหม่ลองหักซ้ายก่อนปุ๊บแล้วก็ ตบกลับขวามันจะ เป็นยังไงลองดูบนทางลุกบนลานลูกรังโล่งๆอ่ะแล้วท่านจะได้ฝึกได้นะครับแล้ว คราวนี้พอท่านไปขึ้นเขาแล้วมันเกิดเป็นทางลูกรังหรือว่ามันไม่เป็นก็เถอะต่อให้มันเป็นทางธรรมดาก็อย่างที่บางบอกแหละต่อให้เป็นทางธรรมดาไอ้พวกคนฟินแลนด์นะมันก็ขับแบบนี้ ก็มันก็จะยิ่งเพิ่มสมรรถนะในการเข้าโค้งขึ้นไปอีกอ่ะแล้วทำไมไอ้พวกนี้ไอ้พวกแข่งใน circuit มันไม่ใช้มันก็ใช้ครับนะแต่ว่ามันน่ะหักนิดนึงปึ๊ดเพราะว่ายางมันเกาะถนนมากมันหักนิดนึงปึ๊ดแล้วมันเอียงเนี่ยมันท่านก็มองไม่เห็นการเอียงของมันนะครับแต่จริงๆอ่ะมันถ่ายน้ำหนักไปเยอะมันก็จะหักปึ๊ดนึงแล้วก็หักอย่างเงี้ยท่านจะสังเกตท่านได้ดูไอ้คลิปที่มันถ่ายมาจากในห้องโดยสารน่ะท่านก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้เลี้ยวขวาปื้ดไปทีเดียวมันจะมีจังหวะอย่างเงี้ยนะ ลองดู แต่ว่ามันไม่ฟลิกไงมันไม่ลื่นไถลไงเพราะว่ายางมันเหนียวมากนะครับ ขอบคุณครับ